สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม โอ้ย พี่นโชติบอกไปอาบน้ำพะนะ สวัสดีค่ะรอดูยูโร อาจจะ เพี้ยนนิดนึงนะครับ สิบแปดนาฬิกา ตรงนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ผมได้มีโอกาสไป ร้องเพลงแล้วก็ได้ไปพูดคุยเรื่อง เอ่อ โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ ฝากเชียร์ด้วยนะครับอาจจะมีท่อนที่แบบ ร้องไม่ถึง <laughs> ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมร้องเพลงเป็นยังไง ผู้จัดการบอกว่าให้พี่ยูโรไปอาบน้ำ นี่เพิ่งตื่นครับไป นอนบนรถตู้มา ครับ รอดูนะ เดี๋ยวมีไปงานต่อตอนหกโมงครับ รอฟังเลย <laughs> บางทีผมก็แบบเขินนะที่ ร้องได้ไม่ดีเท่าไหร่ มันตื่นเต้นด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ไปเขาเรียกว่าขึ้นเวทีนานมาก มันก็ กดดันกดดัน <laughs> กดดันตื่นเต้นสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี พี่เนตรนะครับสวัสดีไมมินนี่ จัสมินไอเต้ายูโร แขกรับเชิญเข็มซ่อนปลายคือใครคะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ได้ไปกองด้วย กองทัพต้องเดินด้วยท้องฮะ ร้องเพราะแล้วนะ ผม <laughs> ลองฟังก่อนครับ แล้วจะให้ตัดสินใจใหม่อีกทีหนึ่ง ดูสามีชั่วคืนแล้วค่ะ พี่สปอยหน่อย อืม มันไม่รู้จะสปอยยังไงอ่ะ รอดูแล้วกันเนาะ น่ารักน่ารัก ฉีดวัคซีนอาจจะทำให้ปวดแขน แต่อยากได้พี่ยูโรเป็นแฟน ต้องทำยังไง สามีชั่วคืนใกล้ได้ดูยังครับ อยากดูแล้วครับ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกันเลย แต่เหลืออีกประมาณ เจ็ดแปด คิวอะครับ ไม่ใช่ อาทิตย์หน้าก็ถ่ายสี่วัน อาทิตย์ถัดไปก็ถ่ายสี่วันก็น่าจะ
ไอ้สัส
ปิดก็ เอ้ย เอ้ย ถ่ายทอดสดอยู่
น้ำออกมันเยี่ยวหมาเลย
อะไร
น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลอ่ะ ห้องอ่ะ
ขอขออาบน้ำห้องพี่ได้ไหม
ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ห้องน้ำห้องผมมันไม่ไหลอ่ะ
อืม ถ้าฟังอยู่เด้อ รำคาญก็บอกเด้อ
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบอเสอไปทางเจ้าอีกหูอยู่ว่าบ่มีสิ
เออ รู้แล้วว่าร้องเพราะไปแบบนั้นไป
ทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะงุดหงิดก็บอกกันดู
หงุดหงิดแล้ว
หนหวยก็บอกกันมา
หนหวยแล้ว
สิบ่ทักไปหาเจ้าบ่อยากเว้านะ
โอเคครับ รำคาญ ไม่ ไม่ใช่ โอเค รำคาญก็บอกกันเด้อ ถึงไหนแล้ว มาขัดจังหวะเว้ยอะ
ท่านแน่ มองอะไรครับ
ก็มึงฮะ พี่ยูโรรีวิวพี่พิงพลอยตอนอยู่กองถ่ายหน่อยค่ะ พิงพลอยเป็นคนที่ ชอบอยู่กับ ซีรีส์ เกาหลีแล้วก็ เป็นคนที่ชอบฟังเพลงเกาหลีชื่อวงว่า อิท จี อยู่กองเขาจะไม่ทำอะไรเลยยกเว้นจะดูซีรีส์ฟังเพลงแล้วก็ อ่านบทแล้วก็กินเขาจะไม่ค่อยมี มีความอะไรอะ มีความ กวนเหรอไม่มีเป็นคนที่แบบตั้งใจทำงานมาก สุดยอดพิงพลอยเป็นคนที่น่ารัก ใครอยากดูเข้มอาบน้ำบ้างครับ เรียกชื่อมุกดาเงียบชัวร์โอเคเดี๋ยวมัน โอเคเดี๋ยวผมจะหลอกนะพอมันออกมาปั๊บผมจะ มุกดาโอเคไหม เสียงมาแต่ไกล ไว้เอ็ดเข้ม
บวงสรวงพ่อเพชร
คือจริงๆมันไม่ร้องพอผมไลฟ์สดเนี่ย
ลูกไปก็ไปสู่พ่อ
<laughs> มันเริ่มร้องดังขึ้น
ทำงานหา
แล้วพี่ยูโรเป็นคนแบบไหนผมก็กวนกวนไปทุกฝ่ายทุกคน พี่พลอยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานต่างจากผม <laughs>
เป็นลูกใครกัน
อืม
อุ้ยเย็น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  สุด สุดสุดสุด โอ้ยเย็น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  สุดยอดสุดยอด สุดจริงสุดจริง
เออ
เย็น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 
คนบ้าอะไรถ้ามันไม่รู้ว่าผมไลฟ์มันจะมาตะโกนแบบนี้ไหม
เออ เย็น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  อุ้ย
อาบเสร็จแล้วมันอาบเสร็จแล้วมันอาบเสร็จแล้ว
สาว
วันนี้กี่รอบแล้ววันนี้รอบแรกครับผม ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้ครับ มันเห็นผมไลฟ์มันก็เลยเป็นแบบนี้ อืม
บวงสรวงพ่อเพ
โอ
ชร้
ย
ลูกไป
ถ้าผมเปิดประตูเข้าไปมันมันจะ ฉายไม่ได้
หาเงินบนบ้านลูกพ่อ
อืม
ในนาเก็บเงินให้
ยูโรแกงเข้มผมไปแกงอะไรมันมันร้องมาแกงผมเนี่ย แกล้งพี่เข้มแกล้งไม่ได้มันโป๊อยู่นะครับผม คิดว่าวันนี้จะไม่ไลฟ์ซะแล้ว อืม จริงๆก็ว่าจะไม่แหละ แต่ มันได้ช่วง ว่าง พอดี บอกแค่ว่ามุกมาก็พอโอเค ได้ มันโป๊อยู่ครับผม มันจะไปเปิดประตูไปส่องมันได้ไง ใช่อาบน้ำเหรอ <laughs> อันนี้ทำไมอ่ะ มันกลัวคำว่ามุกดาเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันไหนพี่ไปถ่ายสามีชั่วคืน วัน พฤหัสหน้าครับ วีคนี้ วีคนี้กองหยุดครับ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ ถ้าสมมติว่าถ่ายทุกวันก็จะเหลือ อีกแค่สี่
ชอบบรรยากาศแห่งการไปร้านเมรัยได้ร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ
ตอนนี้เหลือเจ็ดเหลือแปดคิว อยู่อุดรครับวันนี้
จะหาสุขใดไม่มีเปรียบเปรย น้ำของโซดา
ยังไม่กลับครับ เหลือแปดคิวครับสามีชั่วคืนใกล้แล้วครับ แปดเก้าคิวไม่น่าเกินสิบครับ
กินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจ
เข้มยังไม่หยุดหรอ ไปถูหลังให้เข้มสิ อยู่อุดรนะครับ อย่าลืมถ่ายทอดสดนะคะ ได้ครับ ผมไปกองผมจะ ถ่ายทอดสดแบบนี้เช่นเคย เช่นเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> ถ้าว่างนะ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์
พี่เบนไปด้วยเหรอพี่ยู ใช่ครับ พี่เบนตามมาแล้วครับ พี่เบนตามมาแล้ว
ตัวยืนส
น้องหม่อน
เมไร
น้องหม่อนเล่นเป็นลูกใครเหรอครับ เล่นเป็นลูกของพิงพลอยนะครับ
แก้ว
เล่นเป็นลูกของพิงพลอย
มีสีทองก็มีร่อนดองชุ่ม
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ มา มาทำงานครับ
ถ้าช้อนชามจะนำเราไป
ที่อุดร อุดรหนาวไหมครับ ไม่หนาวเด้อ
สหายสุรา
ดีค่ะพี่ยูโร สวัสดีครับ มากันละปะ มิงอ๋อ มิน มินกันละปะ ยูโร มินกาลาบา อ่านไปแล้ว กินข้าวยัง กินแล้วครับ ตอน โอ้ บัก เหี้ย เดี๋ยวกูฉาย
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์
มุกดามา
ฮะ
มุกดามา
ไปแล้ว
น้ำไม่ไหล
อ่ะ
ไหลแต่ไหลน้อย
ทำไมมันได้ผลนะ
ไอ้เหี้ยไหลนิดเดียว ไหลน้อยๆแต่ไหลนาน
ทำไมได้ผลเลยอ่ะ เออเงียบเลยทีนี้มึง <laughs> เฮ้ยพี่มาเปิดไฟใส่ผมทำไม
ๆนี่เดี๋ยวเจอด่าแล้ว
ด่าอะไรก็บอกไม่อาบน้ำไง
ทำไมไม่อาบ
ไม่แต่งตัวไม่แต่งตัว
โอเค ฮะ
ฮ่า
ฮะ อะไรคืออะไรอ่ะ
ทำไมไม่แต่งตัว
ก็คนอื่นแต่งหรือยัง
ก็ก็ทีละคนไหมเล่า
โอเค อ่ะไปตรงไหนแต่งตรงไหน
พี่พี่จะไปห้องแล้วเสื้อผ้า
ไปเลยใช่ไหม
ไปห้องเดิม
ใส่ใส่อะไรใส่รองเท้าแตะก็ได้เนาะปะ
ใส่เสื้อกะ คัชชู
เพราะไม่ เอาไงใส่ผ้าชูพรุ่งนี้ไหม
คัชชูวันนี้
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
คัชชู
เอาผมคัชชูคนเดียวเลยนะไม่มีใครเอาคัชชูมาเลยนะ
พี่เด็กเข้ามา
ใส่นี่อ่ะ
ใช่ชุดขาวนะ
อ๋อไม่ต้องไปเปลี่ยนที่นู่นเปลี่ยนที่นี่
ก็เปลี่ยนที่นี่แล้วก็ไปแต่งหน้าทำผม
อ๋อโอเค
รำคาญกันที่ไป
รำคาญตัวเอง ผมไม่อาบผมอาบมาแล้ว อืม มันเปิดไฟแล้วแบบ ผมไม่รอดเนี่ยผมต้องปิดไฟ ผมต้องอยู่ในมุมมืดผมค่อยรอด <laughs> ไม่อาบน้ำแล้วหนึ่ง ผมยุ่ง เดี๋ยวนะ <coughs> หล่อใช่ผมต้องหล่อในที่มืด ถ้าสว่างผมผมไม่รอด หัสวีหนีมุกดาไปแล้วครับ เงียบเลยพี่เข้มเงียบเลยเจอมุกดาเข้าไป Hi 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 ปูจา เหมือนพี่บอยประกอบฮะ <laughs> น้องแพรวเหรอ แพรวหรือพราวเนี่ย สวัสดีครับ
แดดลมลมขับมาชนแก้วริมโขง ไม่มีบรันดีสี
เจ็ดสิบสองเลย
เรียลิตี้
เล็กกว่าใหญ่กว่าแต่น่าจะยาวกว่า
รำคาญก็บอกกันเด้อขอสักหนึ่ง รอชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี เลยครับ
มันมันมันเลยอยู่
เอฟ ซี จากบุรีรัมย์หล่อในที่มืดไม่จริง อยู่แล้วหล่อทั้ง ที่มืดและสว่างต่างหาก ขอบคุณครับ กลับวันไหนกลับพรุ่งนี้ครับ กลับวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เดี๋ยวผมต้องไป ถ่ายซีรีส์ อะไรนะ
ยูโรโอเคเปล่า
ได้
ไป เอาเสื้อห้องหนึ่งกางเกง รองเท้า
ช่วง นี้หน้าบวมอ้วน โอเค
เนี่ยนะครับ
ครับ
ห้องไหนที่ว่าน้ำไม่แรงครับ
ห้องนี้ครับ
ห้องไหนน้ำไม่ไหลครับ
ห้องนี้ห้องนี้ครับห้องนี้ ขอบคุณครับ
กินเยอะสิเมื่อคืน กินเยอะเมื่อเช้าก็กินเยอะ มา แบตจะหมดแล้ว ผมแต่งตัว เดี๋ยวพอพี่ตั้มออกมาเดี๋ยวก็ว่าผมไม่เอาเสื้อเข้าใน อ่ะ อ่ะ เอฟ ซี จากหาดใหญ่ครับ ติดตามตั้งแต่ยูโรเข้าวงการแรกๆ ขอบคุณครับ ตอนนี้ใกล้ออกแล้ว เอ้ย <laughs> ยังไม่ออกนะ ยังไม่ออก
แล้วห้องในมีรู้ดูเสร็จแล้วรถฉี่เนี่ย
ผมฟู ผมไปทำผมก่อน สวัสดีครับ <laughs> พุงออกเลย กินเยอะมากเลย เดี๋ยวค่อยกลับไปออกกำลังกายครับ แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะ มามั้ง